สนับสนุนรายการโดย โมโตโฮลิก พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงนี้อยากอวด วันนี้กิ๊กกับไบค์จะพาผู้ชมมาพบกับคนรักบิ๊กไบค์ที่ไม่ธรรมดาครับ เพราะไม่ได้มาแค่คนเดียว แต่มาทั้งตระกูล จะมีเรื่องราวสนุกสนานอย่างไร เชิญชมครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั
ับ
บ
สวัสดีค่ะ
ครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กับพี่น้องแห่งตระกูลสุภาพวานิชลีลานะครับ
โอ้โหนี่ตีพูดชัดเว้ยโอ้โห
ครับผม อ่านี่ครับเริ่มจากพี่ใหญ่นะครับพี่ชิง
อ้าว
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
ผมและนี่น้องรองนะครับน้องอ้น
อีกรอบครับ
อ้วนค่ะ
อ๋ออุ้ยเอาผิดโทษทีโทษทีโทษทีคือไม่อยากเรียกว่าอ้วนไงเดี๋ยวหาว่า
เปลี่ยนชื่อ
เออ
ไม่ว่าค่ะไม่ว่ากัน
คือจริงๆไม่ใช่หรอกเกิดเรียกน้องเขาน้องนกยูงนะ
ทำไมอ่ะ
ดูสีเขาสิ
นาน
นิดนึง
นี่ขี่รถมากไปติดสายไหมไปอยุธยามา
อ๋อขี่ผ่านยุทธยาใช่ไหมพี่
หิวไง
อืม
เวลาหิวก็ห่อแป้งได้เลย
เอะรู้สึกว่าจะมีน้องเล็กอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่น้องชาย
น้องเล็กหายไปไหนครับ
นี่ติดธุระ
วันนี้ทำงาน
หน่อย
ทำงานใช่ไหมอ๋อ
อืม
ใช่
มีพี่ใหญ่กับน้องรองเข้ามานะครับพอดีว่าผมได้ยินเรื่องราวของตระกูลเนี้ยน่าสนใจจะเข้ามาคุยหน่อย
อืม ครับ
ได้ยินเรื่องราว
ใช่คือว่าได้ยินว่าพ่อแม่ของตระกูลเนี้ยเฮี้ยบมากเคยสั่งว่าเฮ้ยเป็นลูกบ้านนี้นะเว้ยห้ามขี่มอเตอร์ไซค์นะเว้ย
อืม ห้ามบิดเลยเด็ดขาดอ่า
ห้ามเลย
อ่า
เออใช่ไหมครับ
จริงไหมครับผม
จริงครับแรก
อืม
แรกๆแล้วทำไมแหกกฎล่ะครับ
ๆนะฮะ คือ
กดมีไว้ให้แหกไงพี่
เอ้
ผู้ชายอะครับเนี่ยคือ
โอ้ปากสั่นเลยพี่ก็ไม่กล้าตอบ
เรา ผู้ชายเนี่ยด้วยอายุด้วยอะไรผู้ชาย
ผู้ชายนะ โอเคผู้ชายนะโอเค
อ่าอ่า บิ๊กไบค์อ่ะ
ครับ
ครับ
เราก็อยากอยากลองอยาก
อืม
test อยากไอ้นี่มัน
อืม
อืม
เท่อะ
อืม
ครับ
ในความรู้สึกตอนนั้น
ครับ
ทีนี้ก็เป็นคนแรกที่ซื้อก่อน
แต่ทั้งนี้คือเขาพูดมาก่อนเราซื้ออยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
พูดมาก่อน
หรือว่าซื้อแล้วค่อยพูด
พูดพูดก่อน
อืม
เราก็ค่อยใช้วิธีวิธีมันจะมีอยู่ที่คนใช้
เออ
วิธีหักดิบ
รถเพื่อน
อ่า
โอ้
อ่ะ
รถรถเพื่อนก่อน
โห
นะใช่ไหมคลาสสิกว่าโคตรคลาสสิกเลย
basic เลย basic เลย
รถเพื่อน
อ่า
เออ
สักพักหนึ่งเพื่อนฝากนะเพื่อนฝาก
ไว้ก็
แล้วทำไมเพื่อนไม่เอาเกินสักที
เขาขายให้
โอ้โห
มันถูก
อ๋อตาม step ไป
คือรู้อยู่แล้วว่าเขาห้ามใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เราก็ยังแบบด้วยความที่เราอยากขี่ใช่ไหม
คือ ด้วยแต่ในการที่เขาห้ามเนี่ยเราเป็นลูกครับ
อืม
แล้วก็เรารู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาห้ามเนี่ยเขาห้ามยังไงอะไรทำไมทำให้เขาห้าม
อืม
เราก็อย่าไปทำไอ้แบบที่เขาไม่อยากให้ทำเช่น ผมว่าพ่อแม่ทุกคนไม่ ไม่ได้ห้ามเพราะไม่ไอ้นี่เขากลัวอุบัติเหตุมากกว่า
อื
อืม
ม
เราก็อย่าไปไปแว้น ไปซิ่งหาวิธีทางช่องทางที่มันถูกต้อง
ที่พูดมานี่ทำบ้างไหมฮะ
ที่แว้นนะฮะไม่เคย
อ๋อไม่เคย
ไม่มีคิดก่อนนิดนึง
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เออก็คือตาม step ที่ว่าเริ่มจากรถเพื่อนก่อน
ใช่
เออแล้วพอตอนหลังเขารู้ว่าเป็นรถเราแล้วเขาว่าเราไหม
มา คือไอไอตอนที่เป็นรถเพื่อนเนี่ยเราก็แอบแอบคือผมอยู่อยู่คอนโด
อ๋อ
แวะไปหาบ้างแต่ไปมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
อ่าแรกๆว่าไปเอารถใครมาอะไรอย่างเงี้ยยังไม่บอกไงก็บอกเออ
อืม
อืม
เนี่ยยืมรถเพื่อนมารถยนต์รถติด เอารถมอเตอร์ไซค์เพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วจากที่ดู step การตอบรับเฮ้ยไม่รุนแรงอย่างที่ห้ามเว้ย
โอ้โห
ค่อยๆค่อยๆใช่ไหมเราต้อง
อ๋อดู feedback ก่อน
ลองยิงยิงก่อน
ดูเตรียม step by step
ยิงยิง
เออ
ถ้าวันนั้นไปปุ๊บมึงเอาไปคืนเลยนะนู่นนี่แสดงอด
อด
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 ใช่ไหม
มาปุ๊บสักพักพ่อมาเออมันสวยดีอะไรอะประมาณนั้นอะ
รถสวยดีนะ ลองขี่หน่อยสิ
ไม่ไม่พ่อพ่อ
ได้
อ๋อ
พ่อจะยังไม่จะดูจะมาจับจะมาอะไรรู้แล้วเราต้องอ่านแล้วอ่าแสดงว่าห้ามแต่ลึกๆสองคนทั้งพ่อทั้งแม่ก็คือ
จะดูจะดูรถ
ก็ชอบ
ชอบ
อืมแต่ว่าด้วยความเป็นห่วงเรื่องอุบัติเหตุอ่า
อืม แต่ด้วยความเป็นห่วงมากกว่าเพราะนั้นผมว่าหลายๆคนก็คงต้องต้องมองในจุดนี้มากกว่าว่าแบบเพราะอะไรเราต้องไป save ในเรื่องของ riding เรื่องของคอร์สเรียนเรื่องของอะไรพวกนั้นแทน
อืม
อืม
แล้วเจ้าคันแรกที่เอามานี่รุ่นอะไรครับพี่
เค หนึ่ง
เค หนึ่ง อืม
อือฮึ
อืม
เค หนึ่ง รถทะเบียน
จากรถเป็นจากรถเพื่อนก่อนหรือว่าวิ่งไปซื้อเลย เค หนึ่ง
วิ่งไปซื้อ
ดื้อเลย
นึกว่ายืมรถเพื่อนมาแล้วเอ้ยขอซื้อหน่อยซื้อเลย
จำได้ ซื้อเลย ซื้อเลยซื้อเพื่อน
อ๋อ
อือหือ
ก็ไม่ได้โกหกไม่ผิดศีลข้อห้าในห้าข้อเพราะมันคือรถเพื่อนแต่เราซื้อเพื่อน
ไม่ได้โกหก ไม่มีใช่ไหม อ๋อ
อ๋อ มาเพราะเนื่องจากพี่ใหญ่ที่แหกกฎแล้วแล้วไปยุน้องรองได้ไงเนี่ย
เอ่อก็ชวนมากกว่าคือตอนตอนนั้นเนี่ย
ชวน ชวนไปไปเที่ยว
อืม
เค หนึ่ง เสร็จ
อ่า
ครับ
เราเริ่มรู้ว่าเฮ้ยเราชอบอ่ะ
เออ
อ่าก็ไปดูดูคาตี้
ตอนแรกพยายามจะให้หนูไปขี่เคหนึ่งนะแต่หนูว่าขาสั้น
เออแล้วเหมือน
ไม่ได้แล้วเขาคือหนูขี่รถไม่เป็นไงเขาก็ให้แบบหนูซ้อนเอ้ยลองขี่เคหนึ่งแล้วเขาก็จับท้ายอะเข็นไปหน้าปากซอยอะขี่
เหมือนจักรยานนะ
เออเหมือนจักรยานแต่มันขี่
ขี่อยู่ในเออเหมือนอยู่ในซอยอะ
ขี่แล้วมันเหมือนผู้หญิงขี่กบ เค หนึ่งมันอ้วนๆเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะมัน
อ๋อ อืม ก็คือ
โอ้โหอุบาท
โอ้โห
อุบาทต้องพูดอย่างนี้อุบาท
ใช้คำว่าอุบาทเลยใช่ไหม
นี่นี่ชมน้องเลยเนี่ยโอ้โห
ชมน้อง แล้วก็เลยพอจาก เค หนึ่ง เนี่ยไปดูดูคาตี้
อืม
อ่าถ้ารถที่แบบ
อืม
ซื้อซื้อแบบด้วยการที่คิดแบบ
ไต่ตอง
ว่าไต่ตองแล้วว่าเฮ้ยเราจะ คันนี้แหละแล้วพอละคือไม่อยากจะไป
อืม เปลี่ยนเรื่อยๆอ่า
คันนี้แล้วโดดโดดโดดเออเราเราคิดแล้วว่าเอ้ยเราจะไป คันคันที่เราอยากได้เนี่ยแล้วไม่ซื้อเลยอีกนานๆคืออะไร
อืม
อืม
ก็เลยไปดูคาตี้ พอเนี้ยไปดูคาตี้เนี่ย ก็ รู้จักน่าจะทุกคนน่าจะรู้จักนะฮะพี่ชุม
อืมอ๋อ
อ่า
ครับ
ชุมพลศิลปะอาชา
ชุม ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ว่าแล้ว
ถ้าคนนั้นสอนขี่มอเตอร์ไซค์นี่ผมนึกภาพไม่ออก
อ๋อ ครับ
ก็คือพี่ชุมทีเนี้ยพอเรารู้จักก็เริ่มรู้เฮ้ยมอเตอร์ไซค์มันมีมากกว่านั้นมัน
อ่า
มันเป็นการฝึกให้เราเป็นผู้ใหญ่
อืม
อือฮึฝึกผมว่ามันใช้ได้กับทุกอย่างทุกอาชีพคือมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันต้องรักษาสมดุล
ครับ
อืม
ในทุกอาชีพถ้าคุณไม่รู้จักสมดุลคุณก็ก็ก็เละ
อืมชีวิตประจำ
มันไม่ใช่แค่
อืม
วันด้วยใช่ไหมฮะอ๋อสาวเสาวอะไรใช้ได้หมดเลย
มอเตอร์ไซค์ใช่ คือพออย่างเงี้ย ใช้ได้คือใช่
โอ้โหมีตาปิ๊บๆด้วยนะ
ได้ใช้ได้
เออ
ใช่ไหมทีเนี้ยเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยเราชวนน้องเรามาแต่เราไม่ได้ชวนมาขี่บางคนมองภาพคือชวนมาขี่มอเตอร์ไซค์แต่จริงๆคือชวนให้เขาเนี่ย
อืม
หัดที่จะ manage แม้ทั้งการเงินเขาเอง
อ๋อ
อื ม
คือบอกว่าเฮ้ยถ้าอยากได้เนี่ย ในฐานะพี่ช่วยช่วยอันดับแรกช่วยดาวที่เหลือผ่อนเองคุณต้องผ่อนเองจนหมดจะไม่ช่วย
อืม
ตอนนั้นคิดว่าถ้ามันทำไม่ได้มันก็โดนเขายึดรถแสดงว่า
อืม อืม ไม่พร้อม
ระบบความคิดเนี่ยไม่พร้อม
อ
อื
ื
ม
ม
สองถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ย ไม่รู้จักไปเรียนไม่รู้จักนี่
ครับ
เลือกเส้นทางที่จะไปแบบผิดทางก็แสดงว่าคุณก็ไม่พร้อม
อื
อืม
ผมคิดอย่างนั้น
ม
อ๋อ
ก็เลยชวนน้องมาเพราะอย่างน้อยเนี่ย
อืม
มาในจุดนั้นน่ะมีครูพูดง่ายๆ
ครับ
อืม
มีครูมีอาจารย์มีใครที่ดูแต่ถ้าแบบไป ที่ไม่มีวันนั้นที่ไม่ได้ไปดูคาตี้รู้จักพี่ชุมก็คงไม่ชวน
อืม
เพราะมัน control ยากละว่าเฮ้ยไปกับใครวะ แล้วมันไปไหนไปอะไร อันนั้นคือเริ่มแรกรู้สึกตอนที่ไปดูเนี่ย
อืม
มอนเตอร์
อืม
ฮะ
หกเก้าหก
ที่ออกใหม่ๆเลยบิ้วเลยอ่ะแบบ
บิ้วเลย
บิ้วเลยเนี่ยคันเนี้ยเหมาะกับมึงมาก
เนี่ย เอ้ยขี่ได้เออมึง
เหมาะ
จำได้
ขี่ได้
กับน้องคนนี้มากเลย
เฮ้ยอ้วนอย่างคันเนี้ยกูว่าเหมาะกับมึงมาก
เออ มึงขี่ได้เนี่ยมึงลองคล่องดิมึงลองคล่องดู
ลึกๆตัวเองชอบด้วยหรือเปล่าพี่
ชอบ
อ๋อ
ใจมันความลับใจมันคิดว่าอย่างน้อยมึงได้ขี่สองคัน
กูก็ได้ขี่นะ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อ่ะแล้วตัวน้องอ้วนเป็นไงว่าโดนพี่ชายชวนมาอย่างนี้ในตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
หลังจากที่โดนบิ้วอย่างหนักหน่วงอ่า
เออ
ก็อยากลองดูเลยอะว่าแบบเอ้ย เฮ้ยมันมันจะบอกมันจะบอกว่าเฮ้ยคนซ้อนอ่ะมันไม่มันเท่าคนขี่มึงอ่ะต้อง
ครับ อื
โอ้โหบิ้
มึงอ่ะ
ม
ใช่ใช่
ต้องขี่เอง
บิ้วอย่างนี้เลยเหรอ
บิ้วอย่างนี้เลย
จริงมึงต้องขี่เองเนี่ยพอจบทริปไปการเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแล้วตอนนั้นน้องเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไหมนะ
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ทำไมไม่ขี่โอ้โห
เออ ไม่ไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์เล็ก
เพราะว่าเพราะที่บ้านไม่ให้ไม่
ห้ามอยู่แล้ว
ไม่ให้ขี่มอเตอร์ไซค์เลย
สนับสนุนไงไม่สนับสนุนเลยเรื่อง
อืม
แต่แต่พี่มาเห็นบิ้วเลยเอา
มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย
บิ้วเลย
คันนี้ไปขี่เลย
บิ้วเลยเริ่มแรกคือเอ่อถ้าจำจำได้ตอนนั้นเนี่ยที่
บิว
อ้วนได้สัมผัสกับบิ๊กไบค์อ่ะ
อืม
คือทริปแรกของสตอม
เออ อืม
อือฮึ
อืม
ไป meeting ที่การ
กาญจน บุรี
อืม
นี่คือทริปแรกเลย
แปดสี่ใช่ทริปแรก
ใช่
โอ้โห
แล้วก็เป็นทริปแรกของของเราด้วย
อืม
อ่ะฮะ
ก็คือคือหลอกน้องไปด้วย
ก็คือ
ใช่รอรอหนูไปบอก
หลอกน้องไปด้วย ซ้อนสปอร์ตไป
สอนภาษีแปดไป
เออ
ซ้อนแปดสี่แปดไป
ไม่เคยร้อนอ่ะพี่แบบโอ้โห
สบายเลยใช่ไหมลงมาโอ้โห
รู้สึกไงตอนนั้นที่ซ้อน
ร้อนขาว่าแบบร้อนเออร้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่จะร้อนช่วงขามากกว่าเพราะว่ามันอยู่ตรงท่อพอดีไง
ร้อนตูด
อืม
แล้วแบบเมื่อยก็เมื่อยแบบนั่งอยู่เงี้ยเหมือนกบอ่ะนั่งอยู่เงี้ย
อืม
อบอบได้ไหม
โอ้โห
หลับ
ที่รับ
หลับ
มีหลับ <laughs> มีแอบหลับ ไอ้นี่ก็จะคอยเคาะเฮ้ยหนีบหนีบเอาขาหนีบ
เออ
เออ
หนีบ เดี๋ยวจะจะเข้าโค้งเข้าอะไรอย่างเงี้ยหนีบหนีบเนี่ยก็แบบเออพอเราแบบอยู่
เออ
feel คนซ้อนอ่ะมันจะแบบมองวิวข้างหน้าอะไรเงี้ยคือเขาเขาขี่เป็นขบวนใช่ปะแบบ
อืม อืม
เฮ้ย feel แบบลมที่มันปะทะหน้ากับได้ดูวิวรอบข้าง มันเลยรู้สึกแบบเราเออชอบเพราะเหมือนเราอยู่คนเมืองเราอยู่แบบเห็นแต่ตึกอะไรอย่างเงี้ย
ชอบ อืม
พอไปอยู่แบบเจอ
อืม
feel แบบนั้นหนูแบบเอ้ย รู้สึกดีอะแบบมันเหมือนว่าแบบเรามาพักผ่อนใช่เหมือนแบบ
นี่ตัวเรา
อืม
อ๋อ
เฮ้ยเราไม่ได้มาพักเราได้มาพักผ่อนอะไรเงี้ยได้เจอแบบบรรยากาศได้เจอคนแบบในพื้นที่อื่นๆอะไรเงี้ยแล้วแบบมากับเพื่อนๆ
อืม
เลยรู้สึกแบบเฮ้ยชอบก็เลยอยากจะลองลองดูแล้วแบบ
อ๋อ
พี่ชายสนับสนุนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ยุ
สนับสนุนเงินทุนด้วย
เยอะโอ้โห <laughs> แล้วแบบไม่ต้องคิดเลยพี่แบบพอแบบเอ้ยมาเดี๋ยวกูดาวให้บอกจริงป่ะโอเคงั้นจัดไป
จัดเลยตกลงคันแรกที่ได้ของอ้วนคือ
มอนเตอร์หกเก้าหก
หกเก้าหก
ใช่
อืม
อืมคือตอนนั้นได้ลองคล่อมไหมหรือเห็นปุ๊บเอาเลย
ลอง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 คล่อม
อ๋อลองคล่อมก่อนอ๋อ
ลองคล่อม วันแรก วันแรกที่ที่ไปที่ศูนย์
วันแรก ที่ไปที่ศูนย์
เออ
แต่สิ่งหนึ่งจ่ายที่ไป meeting เนี่ยไปไปเที่ยวเนี่ย
อืม
มันก็บอกเราแล้วว่าเฮ้ย ถ้าใจพูดแบบเป็นเรานะแล้วเป็นคนไปนั่งซ้อนเป็นกูก็ไม่ทำหรอกไอ้อ้วน เออคือใจมันมีแล้วเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าชวนไปเนี่ยเขาก็คงไม่ทิ้งเขาก็คงแบบ ไม่ใช่ว่าดาวเสร็จปุ๊บเบื่อแล้วเว้ยทิ้งอะไรเงี้ยใจเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเขาอะต้องอยาก
เออ อืม
เพราะยอมทนนั่งไปซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปสี่ชั่วโมง
ไปกลับก็แปดชั่วโมง
อ่าไปกลับแปดชั่วโมงแล้วไอ้ที่ขี่เล่นขี่เที่ยวอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออเพราะตะจำได้ตอนที่ไปตอนนั้นเนี่ยอ่า เนี่ยเกือบจะได้ลอง test รถเพื่อนก็คือ
ฮะ ตอนไปการเนี่ยนะ
รถ ตอนไปการพี่ชุมเนี่ยจะยืมรถ
เดี๋ยว
ของตอนนี้เป็นเพื่อนกันสนิทมากคือคุณนกที่สอนให้ดูคาตี้อยู่จะยืมมอนเตอร์ของนกให้อ้วนน่ะลอง
อืม อ่ะ
test ในที่พัก
ทั้งที่ตอนนั้นยังขี่ไม่เป็นนะนะ
ยังขี่ไม่เป็น
เลยบอกไม่เอาไม่อยากเอารถเขาล้ม
คือ ใช่แล้ว
เออ
ไม่อยากไปเอารถเขาล้มก็เลยไปดูที่ศูนย์แล้วก็อย่างที่บอกครับคือ มันมีครูที่สอนนะ
อืม
อืม
อืม คือเราไม่ได้คือวุฒิภาวะกับการคิดมันไม่ใช่คิดแบบ จะไปซิ่งจะไปแว้นจะไปแข่งจะไปอะไร
อืม
คือเราคิดว่ารถเนี่ย มันเป็นแค่สื่อเป็นแค่ตัวกลางที่ทำให้เรา
อืม
หนึ่งเราคิดในเรื่องของการที่เราจะขี่ยังไง
อืม
ครับ
ทำให้เราเจอคนอย่างพี่ชุมเจอคนนู้นเจอคนนี้เจออะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
อืม
ผมว่ารถมันเป็นแค่สื่อกลาง
อืม อืมที่จะ
อืม
นะฮะ
พาเราไปเจออะไรหลายๆอย่างเจอ
อะไรหลายๆอย่าง
ที่เราทั้งที่เคยเจอ
พื้นที่เจอคนเจอ
ไม่ใช่
และไม่เคยเจออืม
อะไร
ใช่
อืมแล้วมีเจอรักไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ยังขี่ตามหาอยู่ <laughs>
นี่ พี่ชิงอ่ะคือด้วยเขาเป็นผู้ชายอะไรในเรื่องหัดขี่อะไรคงจะไม่ยากเท่าไหร่แต่อย่างอ้วนเนี่ยเป็นผู้หญิงแบบรถเล็กเวฟเวิร์บไม่เคยขี่แล้วมาขี่คันเนี้ย
อืม
ทุรักทุเลไหมกว่าจะขี่ได้
ครั้งแรกเลยเอา feel ครั้งแรกที่จับแล้วลองขี่เลยอะ
สั่นก็
สั่น
สั่น
สั่นใช่แบบกลัวคือมันเหมือน มันต้องใช้สมองเยอะขึ้นอะแบบว่าไหนจะคลัตช์ไหนจะเบรกไหนจะที่เท้าสองข้างอีกใช่ปะ
อือหือ
เพราะปกติเราขับรถเลยอย่างเงี้ยเราแตะ ข้างเดียวอะเออแต่พออย่างนี้แบบ
อืม
เหมือนเราต้องคิดเยอะขึ้นคือเหมือนถูกถูกสอนด้วยแบบว่าหนูไม่มีเรื่องความรู้ตรงนี้แล้วแบบ
อืม
จะเน้นในเรื่องขี่ปลอดภัย
อืม
เลยจะแบบว่าทำอะไรคือต้องมองแบบกว้างๆแบบมองไกลๆคือคิดเผื่อไว้เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวคันนี้มันจะออกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแล้วมันเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะมันเร็วกว่ารถเก๋งอยู่แล้วอ่ะมัน
อืม
ฉะนั้นเราต้องใช้สมองเยอะขึ้นในการที่จะขี่รถ
แล้วแล้วแล้วพี่ชายนี่มีส่วนให้กำลังใจหรือสอนอะไรบ้างไหมครับ
มี คือเอชิงเหรออยากแบบว่า
ทำไมต้องหัวเราะด้วยอ่ะทำไมต้องหัวเราะด้วย
<laughs> เฮ้ยเอชิงเหรอเออว่า
กดดัน
เออจะกดดันมากกว่าแบบคืออ้วนเข้าใจนะว่าเขาอยากให้เราแบบ ขี่ขี่รถได้ไวๆอะไรเงี้ยอยากให้เป็นอะไรเงี้ยบอกยังจะออกทริปใหญ่เงี้ยบอกถ้ามึงไม่ถึงไม่
อืม
ห้าพัน
run-in พันพันหนึ่งยังยังไม่พ้นพันหนึ่งยังไม่พ้น
อ่าไม่พ้น
run-in
run-in
อิน
กูไม่ให้มึงไปอะไรอย่างเงี้ยบอก
เพื่อให้ให้ให้ไปหัดขี่ในที่ให้มันครบ
หัด
หนึ่งพัน กิโล
อืม
อืม
ด้วยตัวเองกับรถคันแรก
อืม
อืม
เออ
แล้วแล้วขี่มาพันโล
แบบ
ยังเกือบเกือบ
พันพันโลไปไหนมา
มานั่งนั่งกลับมาบ้านขึ้นขานั่งหมุนล้อ
ถึง บ้า
<laughs> ได้หนึ่งพันโล
ไม่ใช่ละ ก็เป็นจะออกก็คือไปออกตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก็จะมีพี่ เป็นเพื่อนไงชิงนั่นแหละที่รู้จักกันก็จะแบบสองคนอะไรเงี้ยแบบคอยประกบหน้าประกบหลังแล้วแบบไปเราพาไปขี่
อืม
อืม
ตอนกลางคืนเพราะว่ากลางคืนรถจะไม่เยอะ
โอ้โหมีบอดี้การ์ดด้วยล้อมหน้าล้อมหลัง
มีบริการด้วยถ้าถ้ากลับไปคิดตอนนั้นนะผมว่าตอนนั้นอ่ะผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์น้อย
อ่า
น้อยนับคนได้
อืม
ตอนนี้เยอะละก็เป็นนิมิตที่ดี
อืม
และที่สำคัญคืออย่างตอนนั้นอ่ะไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์เลย
ใช่ไง
ครับ
ใจตอนแรกมันซื้อละไอ้หลังจากมันซื้อแล้วเนี่ยไอ้เราพี่เนี่ย กูคิดดีแล้ววะ
โอ้โหรู้สึกคิด
เริ่มห่วงเริ่มห่วงเพราะว่าอย่างตอนแรกเนี่ยคุยพี่ชูพี่ชูว่าถ้าอ้วนจะหัดขี่ เขาจะมารับที่บ้าน
อ่า
อ่า
อืม
คือต้องบอกก่อนอย่างพี่ชุมเนี่ยกับกับทางครอบครัวเนี้ยความรู้สึกเหมือนกับต่างคนต่างมองกระจกอ่ะ
อืม
อืมพี่ชุมมีน้อง
อืม
อืม
เราก็พี่น้องเหมือนกับ ตอนนั้นแกบอกว่าแกก็อยากให้น้องแกขี่
อืม
แต่ไม่มีโอกาสได้สอนได้อะไรและอันเนี้ยอ้วนอยากขี่พี่ชุมบอกมันรู้สึกเหมือนเนี่ยเป็นน้องสาว
อืม
ไอ้เราบอกเฮ้ยพี่ผมรู้สึกเหมือนพี่ยังเป็นพี่ชายผมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แกก็เลยมารับจากบ้าน
อืม
อ่าตอนกลางวันเนี้ยอ่ะไปขี่ตอนรถเมืองติดติด
โอ้โห
มารับมารับอ้วนไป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 ขี่จากไอ้มอนเตอร์คันแรก
ครับ
อืม
ซ้อมและกลางคืนบางทีรถน้อยแล้วผมบอกอ่ะอมขี่มาหาผมที่เกษตร
อืม
แล้วก็ไปยืมลานจอดรถไอ้พวกโคโยตี้ผับอะตอนที่มันยังไม่
เอ๊ะ
ต้องไป
ไม่
ทำไมต้องไปโคโยตี้ผับด้วย
โคโยตี้ผับด้วยนะ
ลานใหญ่
อ๋อ
ลานมันใหญ่มันรองรับรถเยอะลานโล่ง
ที่จอดมันลานกว้างโล่ง
อ๋อ
แต่รถมันจะเยอะมันสามทุ่มสี่ทุ่ม
อ๋อผม
เราก็ไปตั้งแต่หกโมง
อ๋อผมนึกว่ามี
แล้วแล้วแล้วเรา
อ่า
วัตถุประสงค์อื่น
ไปรู้ได้ไงว่าตรงนั้นมันมีลาน
มันติดถนนใหญ่ไง
อ๋อ
เราเห็นเราผ่าน
เราผ่านเฉยๆใช่ไหม
เราผ่านเฉยๆ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อนึกว่าเข้าไป survey ไม่จริงนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ให้น้องขี่วนในลานก็ได้แล้วมันก็ไป survey ข้างใน
ให้ขี่วนในลาน แล้วเราก็ไปตั้งไปตั้งกลวยไว้ให้มัน
อ๋อ
คืออ่ะขี่มาตรงนี้นะถึงกลวยแล้วหักเบรก
อ่า
ตั้งระยะเหมือนเหมือนเหมือนคอร์สเรียนนั่นแหละ
อืมอะไรนะอ้วนทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่เข้าไปพักข้างในก่อน
เออ ไม่ไม่ยืนดู
เอาไม่ใช่ อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ยืนดู
อ๋อ
ยืนดูยืนยืนยืนดูน้องหรือยืนดู
ก็นั่นแหละก็ให้ ยืนดูน้องแต่น้องเนี่ยมองผ่านนะ
น้องน้องข้างในน้องข้างใน
ก็ยืนดูแล้วก็ให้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 เขาหัดอ่าหลังจากนั้นคือมันมีทริปที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะมีในกี่เดือน
อ๋อ อืม อืม
ก็เริ่มหัดให้ไปออกขี่ทริปสั้นๆไปด้วยกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมเอาโอเคนี่ถึงน้องนี่
อือฮึ ก็คือฝึกเป็นเรื่องของการฝึกทักษะ
อ่านี่คือถึงเหตุการณ์ของน้องรองและน้องเล็กอะปีหนึ่งเข้ามาร่วมได้ไง
ผมถ้าถามนะคือมันคงอารมณ์แบบเห็นที่
เห็นแล้วนั่นแหละ
เว้ย
แล้วเวลาเรากลับมาอย่างเงี้ยโอ้โคตรมันเลยเห็นตรงนู้นเห็นนี้แต่ใจมันนั่งกูไม่เห็นได้ไปเลยมันมันได้อะไรอย่างเงี้ย
มันตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออเขาไม่เข้าใจว่ามัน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 ยังไงและอย่างที่บอกอย่างที่อ้วนพูด
เออ
รถยนต์มันไปได้แค่บางอย่าง
เออ
มอเตอร์ไซค์มันไปได้มากกว่า
อืม
อ่าฮะ
อืม
มันไปซอกนู้นซอกนี้อะไรได้อะไรเงี้ย
อืมแล้วแล้วอย่างของน้องเล็กเนี่ยมีกรณีเหมือนอ้วนไหมแบบคือมาบิวอย่างนี้ไหม
อ้วนเนี่ยจะเป็นคนบิ้วน้อง
อืม
อ๋อน้องลองเลย
เออ
น้องเล็กออกมันจะทอดไปเออ
อ้วนเนี่ยจะไปบิ้วน้อง
แล้วไปบิวน้องเล็กยังไง
บิวไหมก็นิดหน่อยเหมือนแบบเขาจะมาถามเราอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยเจ๊อะไรเงี้ยเจ๊ว่านอนอะไรดีวะแบบเฮ้ยกูสนใจรุ่นนี้รุ่นนี้อะไรเงี้ยแต่แบบคือเขาอยากจะลองคันมอนเตอร์ไงอ้วนจะบอกว่า เฮ้ยอย่าเลยคือหนึ่งใบขับขี่สอง เออนิสัยของน้องอ้วนอะกับพวกอ้วนอะจะต่างกันคืออ้วนกับเงชิงอะนิสัยจะคล้ายๆกันแต่คนที่จะห่วงมากที่สุดอะพวกอ้วนจะห่วงน้องน้อง
อืม
อืม
ชายมากที่สุดเพราะว่าหนึ่งใจร้อนใช่
ใจร้อน
เพราะยังวัยรุ่นอยู่
ใช่
ใช่แล้วก็
เลยกลัวแบบ
ฟิลขาด
คือถ้าเออ feel เออประมาณนั้นอะพี่หนูก็เลยแบบว่ายังยังไม่ค่อยสนับสนุนเขาสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่แบบ
อ๋อ อืมแต่สุดท้ายก็ได้ขี่
ใช่แต่คือ
ใช่คืออย่างที่บอกผมว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะมันเป็นแบบทดสอบแล้วกัน
อืม
แต่มันอ่ะบางคนมันเป็นแบบทดสอบที่โคตรเสี่ยง
อืม
แต่เราต้องดูไงว่าแบบทดสอบเนี้ยมันใช้ได้กับทุกครอบครัวไหม
อืม
เหมือนพอเราให้อย่างเงี้ยผมว่าความนึกคิดวิธีการคิดสำคัญสุดเลยจริงๆคืออย่าง อย่างของอ้วนเงี้ยถ้า เราคิดแล้วอะว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้นคิดแล้วว่าเขาผ่อนได้จนทุกวันนี้ผ่อนหมดแล้ว
จบแล้ว
จบแล้ว
อืม
ซื้อคันใหม่อีกด้วยด้วยตัวมันเองอ่าเราไม่ได้เป็นคนไปดาวให้แล้วนะเขาต้องแบ่ง
อ่า
manage ของเขาเองไอ้นี่เองไอ้นี่เองคือถ้าเขาเอาไอ้หลักพวกนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันมันก็คือ เอาแนวแนวการคิดอะมาใช้
อืม
ต้องบอกเลยว่ารถที่ลูกทุกคนซื้อไม่มีเอาตังค์พ่อแม่มาซื้อเลย
อืมอืม
แล้วทุกคนก็ manage กันเองอ่าจะซื้อสดซื้ออะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวว่าเฮ้ยบ้านมีฐานะหรืออะไรผมว่ามันอยู่ที่ว่าเราแบ่งยังไงมากกว่า
ครับ
อืมอืม
อือฮึ
เอาละครับ ยังไม่จบครับ คราวหน้าติดตามชมเรื่องราวของ สามพี่น้องกับความรักในบิ๊กไบค์ของพวกเขากันต่อ พร้อมกับชมบิ๊กไบค์คันงามๆของพวกเขากันครับ เจอกันคราวหน้าครับท่านผู้ชม